สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสวัสดีนะครับยามแลงของวันที่ห้ากันยายนเนาะมื้อนี้ก็ได้ไปหาปลานิลนะครับได้ปลานิลมาอีกคือเก่าครับปลานิลตาบอดอีกคือเก่าครับพี่น้องบ้านเฮาครับ มื้อนี้ก็มาแกงปลานิลครับใส่ผักขะแยงเด้อพี่น้องเด้อมานี้ แล้วก็ ผักก็ใส่หน่อไม้ส้มนำนะครับแกงผักขะแยงเนี่ยตำปรุงเรียบร้อยนะครับตอนนี้น้ำเดือดบัวๆเลยพี่น้องบ้านเฮา มาเด้อมากินด้วยกันเด้อครับมื้อนี้สิแซ่บบ่มื้อนี้ก็ทดสอบเบิ่งอีกคือเก่านะครับมื้อนี้ เดี๋ยวสิเอิ้นยายแต๋วนะครับคือเก่านะครับแผนกซิมนะครับ ยายแต๋วแผนกซิมมา มาซิม แกงปลาลูกชายเบิ่งมื้อนี้ว่าสิผ่านบ่ มาครับมาเบิ่งครับ พี่น้องบ้านเฮาเด้อครับเบิ่งบรรยากาศยายแต๋วมายืนอยู่ใกล้ๆมาอยู่นี่อย่าไปซ่องอยู่นั่นยืนอยู่พี่บ่ต้องไปเหยียบสายไฟ มันสิช็อตมาเงียบอกว่าอย่าไปเหยียบไก่สายไฟ
เหยียบ
หืมช็อตมาแน่มา มาซักทวน หาว่าลูกชายบ่เตือนเด้ นะครับเด้อพี่น้องบ้านเฮาครับให้เฒ่าแม่ ซิมนะครับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับนี่ครับ ต้มปลาใส่ผักขะแยงนี่ครับเบิ่งผักขะแยงพี่น้องนี่ต้มปลานิลใส่ผักขะแยงเลยครับ ฝีมือผมเองนะครับเบิ่งมื้อนี้ครับ เอา บรรยากาศสดๆร้อนๆนะครับให้พี่น้องบ้านเฮาได้เห็นเนาะ ฝีมือบอนะครับให้ยายแต๋วนะครับ เอายายแต๋วซิมให้ลูกชายเบิ่งแหน่มื้อนี้ เป็นจั่งใด ลวกปากซะเนาะเขาว่าบ่โดนดอกเจ้านะ โอ้ยมาเสืองตาแน่แม่นยังบอกให้ซิมเอ๊ะเฒ่านี้ตักก็ตักให้บ่แห้งยืนซิมซื่อๆยืนยากแท้ โอ้ยเจ้า สิไปเฮ็ดแขกคือจั่งใด เออซิมก็ซิมธรรมดาซิมให้มันหมดแล้วค่อยเว้า เป็นจั่งใดครับ เป็นจั่งใดเว้าเบิ่ง
พอดี
พอดี
พอดีแซ่บอยู่
พอดีแซ่บเออ
แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย
เออ
แซ่บแห้ง
ชวนพี่น้องชวนพี่น้องมากินข้าวแลงนำแน่นี่
เด้อมากินต้มปลานำกันเด้อ
เอาแค่นั้นละไปไปไปนั่งพักไปนั่งไปนั่งพักบอกว่าเป็นนะครับ
ลูกหลานเอ้ย
ย่านกล้องเขมิ้นย่านกล้องนะพี่น้องเด้ออย่าว่ากันเด้อครับเนาะ นี่นะครับพี่น้องบ้านเฮานะครับบรรยากาศยามแลงก็คือเก่านี่แหละครับเฮ็ดกับข้าวแล้วก็สิพากันกินกับแม่สองลูก แม่คือเก่านี่ครับข้าวหอมมะลิคือเก่าครับนี่หุงไว้ห้วยห้วยห้วยเลยพี่น้องบ้านเฮาครับ กินสองคนอีกคือเก่านะครับแกงปลาครับแกงปลานิลสองตัวเด้อพี่น้องบ้านเฮาเด้อครับนะครับ บรรยากาศสดๆร้อนๆครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ค่ำคืนนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆครับพ่อแม่บ้านเฮา นะครับที่เข้ามาเบิ่งนะครับ พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาที่เข้ามารับชมนะครับแกงปลานิลใส่ผักขะแยงของอ้ายคนศรีสะเกษมื้อนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับผม